นอกใจคนที่เคยลำบากมาด้วยกันเนี่ยชีวิตไม่เจริญหรอกนะโยม เราลองนึกถึงนะโยมว่าคนที่เคยลำบากมาด้วยกัน แล้วอีกคนหนึ่งก็ไม่ซื่อสัตย์เลย จิตใจเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของความคดไปคดมา ความคดของจิตเนี่ยมันจะพาให้ชีวิตเนี่ยมีความคดในส่วนอื่นๆไปหมดเลย ต่อให้คนคนนั้นไปทำอะไรชีวิตก็จะไม่เจริญ แทนที่จะได้ในสิ่งที่ควรจะได้ตามเหตุที่สร้าง มันก็จะมีความคดอยู่ในตัวเพราะว่าจิตของเขามีลักษณะของความคดอยู่ นอกใจคนที่เคยลำบากมาด้วยกัน เจริญยากจริงๆนะโยม และโดยเฉพาะถ้าอีกคนหนึ่งเขามีคุณธรรมสูง ก็คือ ชีวิตของเขาเนี่ยซื่อสัตย์จริงใจเต็มที่เขาทุ่มสุดตัวให้แล้ว แต่อีกคนหนึ่งยังนอกใจอีกคนหนึ่งยังทรยศคิดคดหักหลัง ลักษณะจิตมันจะมีความคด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 อยู่ตลอดเวลาในทุกขณะจิต นะไม่ว่าจะการพูดการคิดการทำต่อหน้าลับหลังอดีตปัจจุบันอนาคตก็มีความคดอยู่ตลอดเวลา ไม่เจริญแน่นอน ก็ขอเจริญพรเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงดีอยู่แล้วและผู้ที่กำลังคิดคดหรือกำลังคดอยู่ ขอให้ดัดกลับมาให้ตรงชีวิตเราได้เวลามานิดเดียวไม่นานเราก็ตายจากกันหมดแล้วในโลกนี้ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ